โอ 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 ครับสวัสดีครับไปทั่วโลกและ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ วันนี้พราหมณ์ช้างมหายลานะครับมาพูดคุย กับทุกท่าน ทั้งลูกศิษย์ลูกหาในประเทศและต่างประเทศนะครับ มีหลายท่านนะครับอยากจะให้พราหมณ์ช้างมหายลานะครับไปสอนธรรมะนะครับพลังจักรวาลนะครับตามมหาลัยวิทยาลัยนะครับแล้วก็โรงเรียนต่างๆนะครับ เอาอย่างนี้ครับนะครับสำหรับท่านที่อยากจะให้พราหมณ์ช้างมหายลา ไปสอนธรรมะพลังจักรวาลนะครับ หนึ่งร้อยท่านขึ้นไปนะครับ ให้เขียนรายละเอียดมานะครับเขียนรายละเอียดมาส่งมานะครับ มาที่นะครับ พรามช้าง ดอท คอม นะครับตามที่อยู่เนี่ยนะครับตามที่อยู่ที่พราหมณ์ช้างนะครับให้เอาไว้ นะครับอยากให้นะครับอย่างน้อยหนึ่งร้อยท่านขึ้นไปนะครับพราหมณ์ช้างจะ จัดทีมงานไป อบรมนะครับ ธรรมะ ให้ทุกที่เลยนะครับทั่วประเทศไทยนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับ นะครับ เรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สองนี้นะครับ พูดกันมาเยอะเหลือเกินนะครับดูคลิปวิดีโอของของพ่อพราหมณ์ช้างนะ คลิกชื่อไปดูนะครับพราหมณ์ช้างมหายาลาเป็นล้านๆคนแล้วนะครับตอนนี้กำลังดังสุดก็คือนะครับ จ๋อยเด้นะครับนางแบบเปิดฌาณนะครับและกุมารทองสามคลิปนี้คุณดูหรือยัง ถ้าคุณไม่ได้ดูเสียดายมากๆนะครับเสียดายมากๆนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับไม่มีการตัดต่อไม่มีการจัดฉากนะครับ นะครับ สัมภาษณ์กันเจอกันสดๆนะครับและนะครับ คลิปวิดีโอเพลงจ๋อยนะครับกำลังจะทำเป็นมิวสิกวิดีโอแล้วก็จะเป็นคลิปวิดีโอ นะครับจ๋อยในเวอร์ชันที่สองเร็วๆนี้ครับ ชอบมากเลยนะฮะลิง นะอยากตายจริงๆโอ้โห นะครับชอบกันมากนะครับตามโรงเรียนเอาไปเปิดกันเยอะแยะมากมายนะครับก็ไม่สงวนนะครับ นำไปนะครับอยากให้ทุกคนนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับยิ่งมีอะไรแปลกๆขึ้นมาเยอะ นะครับ บางคนนี้นะครับ ไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับสินแสก็เสนอตัวนะครับมาเป็นสินแส นะครับพาไปนั่งสมาธิพาไปทำบุญที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะครับที่แปดมงกุฎเยอะแยะมากมายนะครับทั้งแฝงตัวมาในรูปของร่างทรงทั้งแฝงตัวมาในรูปของพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ใช่นี่หน้าที่ของสงฆ์เลยนะครับขอให้ทุกคนนะครับที่เป็นลูกศิษย์พราหมณ์ช้างได้ดูคลิปวิดีโอแล้วมีวิจารณญาณในการไต่ตองนะครับผู้ที่ปัญญานี้จะช่วยให้คุณนะครับ ผ่านพ้นนะครับใน สิ่งที่คุณจะต้อง โดนหลอกลวงถ้าไม่มีปัญญาในการไต่ตองนะครับนั้น อยากให้คุณมาบางคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของพราหมณ์ช้างเยอะแยะมากมายเป็นล้านนะครับเปรียบเสมือนนะฟังฟังความได้ดีนะเปรียบเสมือนมีข้าวอยู่หนึ่งจาน คุณไม่กินคุณนั่งมองมัน เข้ามาเปิดคลิปวิดีโอพราหมณ์ช้างทำพิธี เชิญกุมาร โน่นนี่นั่นเขาบอกว่าดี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  สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นคุณต้องมาสัมผัสนะครับเหมือนเพื่อนๆที่เขานะครับมาสัมผัสกันนะฮะจะมานั่งสมาธิพลังจักรวาลก็ดี จะมาทำพิธีลงหน้าหน้าทองก็ดีนะครับจะมาเชิญกุมารลงล่างจะมาทำอะไรต่างๆให้ตัวคุณนะครับ เปรียบเสมือน มีอาหารวางอยู่ตรงหน้าคุณคุณได้แต่ดูคุณไม่กินมันชาตินี้คุณก็ไม่อิ่ม นะครับ มีของดีนะครับ ให้คุณนะครับมาค้นหาแล้วนะก็แล้วแต่ปัญญาของคุณนะครับจะไปโดนหลอกก็ตามใจนะครับเราเป็นทางเลือกนะครับเราไม่บังคับใครให้มาหาเราแต่เราเสนอแนะแต่สิ่งดีๆนะครับ อย่างที่วิดีโอบอกนะครับ ทำไมทำไมทำไมไม่ไปหาพราหมณ์ช้างกันวะนะครับ ลองดูสิครับ ในโลกใบนี้มันมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับยกตัวอย่างการนั่งสมาธินะครับนะครับของคุณลุงนะท่านหนึ่ง เคยฝึกสมาธิมาแล้วก็เคยบวชเรียนมาแล้วนี่ท่านเขียนมานะครับคุณลุงสมชายได้บอกกับพราหมณ์ช้างเลยนะครับว่าบวชเรียนมาก็หลายครั้งแล้วนะครับทีละหลายๆพรรษานะครับบวชเรียนมาหลายครั้งทีละหลายๆพรรษาแต่ก็ไม่เคยนะครับที่จะนั่งสมาธิ และเกิดปิติเลยเกิดความสงบเลยนะครับไปบวชมาหลายที่บางที่ก็นะครับ ให้สัมมาอรหังให้พุทโธยุบหนอพองหนอทำอะไรกันไปต่างๆนานานะครับ แต่ด้วยใจนะครับที่ทำไปแล้วปฏิบัติไปแล้ว นะครับบางคนบอกว่ายังไม่เห็น ยังไม่สัมผัส นะครับ ก็เลยนะครับมีคนแนะนำนะคุณลุงสมชายมานะครับ ให้มาได้ฝึกกับพราหมณ์ช้างมหายาลานะครับ ฝึกแค่สามครั้งนะครับ นะครับสามครั้งครั้งแรกแกก็บอกว่าแกสัมผัสได้แล้วพลังจักรวาลในการสัมผัสที่มือนะครับเหมือนแม่เหล็กดันกันเหมือนลูกแก้วจริงๆและพลังที่ส่งไปตามร่างกายจุดต่างๆนี้นะครับแกเป็นโรคหัวใจอยู่โรคเบาหวานอยู่นะครับแกดีขึ้น อันนี้คุณต้องลองดูนะครับใช้วิจารณญาณในการพิจารณาดูแล้วกัน เราแค่เป็นสื่อกลางเท่านั้นนะครับคุณต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับ นะครับ การนั่งของพ่อพราหมณ์จะไม่นั่งในแบบ นะครับเหมือนคน หรือเหมือนที่เขาฝึกกันทั่วไป ตาม สถานที่ปฏิบัติธรรมทั่วไป ของเรานะครับ จะนั่งแบบพราหมณ์ จะไม่นั่งหงายมือที่อย่างนี้จะนั่ง คว่ำมือลงไปนะครับซึ่งมีครูบาอาจารย์ทางพระ นะครับก็นั่งแบบนี้หลายรูปหลายองค์นะครับ บางท่านนี้ยังไม่มีศีลถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับไปนั่งไปรับ รับทุกอย่างรับไม่ไหวนะครับก็ไม่ดีขึ้นพอมาฝึกกับพราหมณ์ช้างโอมนัตตาปลดปล่อยไปทุกเรื่องกลับดีขึ้นนะครับนี่ครับยืนยันเลยนะครับลุงสมชายนะครับ คุณป้าอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ได้มาฝึกและก็ไม่สบายตอนนั้นไม่สบายมากๆนะครับ คุณป้าจุนะครับคุณป้าจุนี่เขาบอกว่าปวดตามข้อตามกระดูกตามตัวทั้งหมดเลยนะครับและทำไมนะครับและทำไมถึงดีขึ้น นะครับใช้วิทยาในการพิจารณานะครับ ส่วนต่างๆพลังต่างๆที่ได้มาฝึกกับพราหมณ์ช้างมหายาลานะครับเพื่อนๆที่ได้มาฝึกแล้วลูกศิษย์ที่ได้มาฝึกแล้วนะครับนะ หลายๆท่านจะรู้ทันทีเมื่อคุณนะครับได้ทำพลังจักรวาลแล้วจะเหมือนมีพลังที่อยู่ในฝ่ามือคุณเมื่อคุณขึ้นท่าต่างๆ เปิดจักรเทพ นะครับ ตาทิพย์หูทิพย์ต่างๆร่างกายมันเหมือนมีไฟมันประปาตามร่างกายของคุณ นะครับ ลงไปในสัดส่วนของร่างกายของคุณหมดเลย นะครับคุณอย่าเพิ่งเชื่อคุณต้องมาสัมผัสกับพราหมณ์ช้างนะครับพราหมณ์ช้างก็ขอ นะครับ เชิญชวน นะครับให้คุณมา หรือบางคนบอกว่าท้าทายก็แล้วแต่คุณจะจะคิดพิจารณาเอานะครับแต่ของที่ดีคุณต้องมาสัมผัสที่ตัวคุณเองนะครับ อย่างหลายๆท่านเลยนะครับที่ ได้มา เรียนสมาธิพลังจักรวาลกับพราหมณ์ช้าง นะครับเรื่องสมาธิดีขึ้น นะครับเรื่องสุขภาพดีขึ้นนะครับอย่าหลงไปนะครับให้คนหลอกอย่างนี้มานะครับ กันหลายรูปแบบเหลือเกินนะครับคุณฟังข่าวทุกวันนะครับ มาทั้ง หลายๆอย่าง นะครับเมื่อกี้พราหมณ์ช้างบอกไปแล้วนะครับ นั้นไม่อยากให้นะครับพวกท่านทุกๆท่านนี่นะเป็นเหยื่อของพวกสิบแปดมงกุฎนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพราหมณ์ช้างมหายาลานี้จะแนะนำนะครับแนะนำที่อยู่วันนี้นะครับตรงหน้าของทุกท่านว่าเอ๊ะที่อยู่ตรงหน้าเอามาวางทำไมทุกทุกครั้งก็พราหมณ์ช้างนะครับจะไม่มีองค์เทพ มาวางไว้วันนี้นะครับมีองค์เทพองค์พระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศนี้แปลกยังไงนะครับเดี๋ยวเรามา ตามพ่อพราหมณ์มาแล้วฟังดูนะครับพระพิฆเนศนี้ นะครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว สิบกว่าปีที่แล้วมา เข้าฝันนะครับมาในนิมิตมาในญาณนะครับ ให้สร้างพระพิฆเนศขึ้นมาพระพิฆเนศองค์นี้เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่เดียวไม่มีในโลกนี้ไม่มีนะครับไม่มีนะพราหมณ์ช้างการันตีเลยนะครับ มีความแปลก อยู่หลายอย่างนะครับ เอาข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับเป็นองค์ฤาษีนะครับองค์ฤาษี เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีลูกแก้วสารพัดนึก เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าปางนี้ ชื่อว่าปางอะไรนะครับ แต่งองค์เป็นฤาษี นะครับมีลูกแก้วสารพัดนึก มีตรีนะครับ มีดอกบัว นะครับบริวาร ขาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องมีนะครับหนูนะครับ หนูนะครับหนูเนี่ยนะครับข้างนี้นะครับแล้วก็งูนะครับ ครับปางนี้ชื่อว่าปางสำเร็จสารพัดนึกรวยทันทีสำเร็จทันทีครับนะครับ นั้น ปางนี้พรามช้างมหายาลานี้สร้างแค่สิบองค์เท่านั้น ครับ ถ้าใคร นะครับอยากนะครับ จะ นะครับมาชื่นชมนะครับ ยังเหลือเอาไว้บูชาเนี่ยคงจะเหลือน้อยแล้วก็ลองมาสอบถามเอานะครับสำหรับวันนี้พราหมณ์ช้างมหายาลานะครับ ขอพรพระพิฆเนศปางสำเร็จสารพัดนึกเบื้องหน้าของ ทุกคนนี้นะครับ ให้พร อันประเสริฐและความสำเร็จสารพัดนึก ไปถึงทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอพราหมณ์ช้าง ทุกๆคลิปครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับอย่าดูอย่างเดียว อย่าดูอย่างเดียว เข้ามาพูดมาคุย นะครับถ้าคุณดูและคุณไม่ได้มาสัมผัสมาพูดมาคุยไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์ เหมือนกับคุณไปดูหมอดูธรรมดาเพราะคุณไม่เคยมาสัมผัสกับพราหมณ์ช้างเลยนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น อย่าไปโดน หมอดูที่อื่นหลอกเอานะครับแต่ขอบคุณเยอะครับสำหรับวันนี้พราหมณ์ช้างมหายาลา นะครับ ขอพรพระศรีคเนศปางสำเร็จสารพัดนึก ให้โดนความสุขความเจริญ สารพัด ด้วยพรชัยมงคล และการทำมาค้าขึ้นไปให้พวกท่าน ทุกท่านที่ดูคลิป พราหมณ์ช้างมหายาลาในวันนี้ครับโอมศรีกนิยะจายนมหาโอมศรีกนิยะจายนมหาโอมศรีกนิยะจายนมหาขอความสุขจงมีแด่ทุกท่านด้วยเถิด
จอยเด เจอแบบนี้ก็จอยเด ที่เคยคิดว่าเจ๋งเป้ง กลายมาเป็นจอ จอยเด เจอแบบนี้ก็จอยเด ที่เคยคิดว่าเจ๋งเป้ง กลายมาเป็นจอ